สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามช่องเป้รถสวยอยู่ทาง YouTube นะครับ สำหรับใครที่เปิดมาเจอผมเป็นครั้งแรกนะครับ ช่องเป้รถสวยเนี่ยจะขายรถราคาแสนต้นๆนะครับไปถึง 200,000 ต้นๆเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจรถราคาประมาณนี้นะให้กดติดตามผมไปเลยนะครับปุ่มติดตามเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับสีแดงๆพอกดปุ่มติดตามปุ๊บให้กดคำว่าทั้งหมดนะครับแค่นี้เวลาผมลงคลิปใหม่นะมันจะไปขึ้นที่มือถือเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมีวีโก้2คัน2สไตล์นะครับมาแนะนำหล่อๆทั้งคู่เลยเดี๋ยวเราไปชมคันแรกกันก่อนเลยครับ เรามาชมคันแรกกันก่อนเลยนะครับ คันนี้เป็น Toyota Vigo นะครับตัว P-Runner นะครับเป็นตัวยกสูงจากโรงงานนะเดี๋ยวเราดูรอบคันก่อนขอให้ฟังได้ครับ เห็นไหมได้ยินเสียงนะครับเดี๋ยวเราดูรอบคันก่อน เห็นไหมครับ รอบคันสวยนะ เดี๋ยวผมเปิดดูข้างหลังก่อน ก่อนจะไปที่อื่น รอยอาร์คต่างๆเห็นไหมครับที่ขอบมีหมดครับ เห็นไหมดูไล่มาเลยนะครับใครดูไม่ทันให้กดหยุดวิดีโอนะครับ ดูร่องรอยการบรรทุก แม็กไลเนอร์สวยนะเห็นไหมครับไม่มีร่องรอยการบรรทุกเหล็กนะครับ เป็น เราดูต่อตัวนี้เป็นตัว E นะครับ ตัว P-Runner คือตัวยกสูงจากโรงงานนะครับเผื่อบางคนยังไม่รู้นะ ดูไปเรื่อยนะครับ ดูรอบคันก่อน มาไฟเฟยตาไฟสวยปิ๊งครับ เดี๋ยวเรามาดูขอบหลังคานะครับเหมือนทุกคันนะครับต้องถ่ายให้ดู ขอบหลังคาคือจุดนี้นะครับดูไล่ไปเลย ถ้าจุดนี้ผุเนี่ยน้ำจะเข้านะครับ ดูมุมกว้างบ้างเป็นไงลองเคาะดู เห็นไหมเสียงบางๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอยอาร์คที่ขอบหน้าต่างกันบ้างนะครับ อยู่ไหมเห็นไหมรอยอาร์คคือเม็ดพวกนี้นะครับหรือจุดพวกนี้นะ ถ้ารถมันชนหนักมันจะหายไปเลยนะครับเพราะว่าเขาโป๊ทับอยู่ครบนะครับไม่ต้องห่วง ดูขอบหน้าต่างฝั่งนี้บ้างนะครับโอ้ยแกะยากจริงๆเห็นไหมครับ นะรอยพวกนี้อยู่ครบนะครับ สวย เรามาดูภายในรถคันนี้กันนะครับ ภายในคอนโซลเป็นไงครับเห็นไหมไม่มีแตกหักนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับคอนโซลกลางเป็นไงสวยนะครับ เบาะหนังไม่ขาดเลยนะ เห็นไหม เรามาดูด้านหลังบ้างแคปหลังเป็นไง นะครับ เบาะแคปก็สวยนะไม่มีขาดหลังคาเป็นไงบ้าง สะอาดดีนะครับ รถปกติเลยแผงประตู เห็นไหมครับสวย เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องรถคันนี้กันนะครับไปดูกันเลยครับ ไปถึงเราก็ต้องดูคานหน้าก่อนครับเห็นไหม คานหน้าเดิมนะครับสติ๊กเกอร์อยู่นะครับ เลขคานอยู่มองไปเรื่อยๆเลยครับ เห็นไหมคานข้างนะครับเห็นไหมตัวองค์ตัว R ยังอยู่ครับยังปั๊มอยู่ มองรอบเลยดูที่ตัวถังมันนะครับตัว L อยู่ไหมยังอยู่นะครับ เพจอยู่ติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ ดูข้างบนบ้างอยู่นะครับ รถสวยเลยองค์รอยอาร์คอยู่ตาโตโยต้ายังอยู่นะครับ มีทำสีมาบ้างแต่ตาโตโยต้าอยู่ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะครับ common rail แล้วนะไม่ต้องห่วง ยังไงบ้างเห็นไหมครับเครื่องแห้งสนิทนะ ไอ้ที่มันคือผมฉีดให้มันเงานะครับ เห็นเครื่องยนต์ไหมครับเครื่องยนต์สวยนะ ตัวถังก็สวย เห็นไหมไม่มีซึมนะครับ ใครสนใจมาได้เลยคันนี้นะครับ สำหรับรายละเอียดรถคันนี้นะครับรถคันนี้เป็น Toyota Vigo นะครับเครื่อง 3.0 Common Rail เป็นตัว Prerunner นะครับคือตัวยกสูงปี 07 นะครับผมขายอยู่ที่ 268,000 เท่านั้น ใครสนใจนะครับโทรมาได้เลยที่ 0894050202 นะครับเต็นท์เป้รถสวยนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเดี๋ยวเราไปชมคันต่อไปกันครับ มาสำหรับวีโก้คันนี้นะครับ สำหรับคนที่ชอบพิมพ์นิยมเลยนะครับโหลดนิดๆใส่แม็กหล่อๆนะครับ แม็กเวลนะ ลายยางซิ่งด้วยเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับ เคาะรถนี้บางเจี๊ยบไม่ต้องห่วง รถไม่มีโป๊หนานะครับ เดี๋ยวดูรอบคันก่อน เห็นไหมครับ ดูกระบะ มาเปิดดู มีรอยบรรทุกหนักมีรอยบรรทุกเหล็กหรือเปล่าดูนะครับไม่มีนะ ดูตรงนี้ครับ ต้องให้ดูประจำตรงนี้ เห็นไหมครับ รอยต่างๆนะครับรอยอาร์คต่างๆต้องอยู่นะ ดูรอบคันต่อครับ ถึงรถคันนี้จะใส่แม็กหรือจะโหลดมาแต่ไม่ได้แต่งเครื่องนะครับ เครื่องเดิมสนิทเลยเขาแค่แต่งภายนอกเฉยๆให้มันดูสวยนะครับ ตาไฟสวยปิ๊งครับ มาดูขอบหลังคากันครับ สำคัญต้องดู ดูไล่ไปเลยครับเห็นไหม ไม่มีผุเลยนะ ดูมุมกว้าง เคาะดูหน่อย เห็นไหมบางๆครับไม่มีโป๊หนาดูรอยอาร์คขอบหน้าต่างกันบ้างครับเหมือนเดิมต้องดูทุกคันครับ เห็นไหมดูใกล้ๆนะครับผมชี้ให้ดูเลยเนี่ยพวกนี้นะครับคือรอยอาร์ค มองลึกลงมานะครับต้องมีจดจนถึงปลายเลยนะแต่ผมดูให้หมดแล้วล่ะอะไรพวกเนี้ย แต่ก่อนซื้อต้องดูอีกทีนะครับ เรามาดูภายในคันนี้กันนะครับ ภายในก็จะหล่อๆนะครับวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย เห็นไหมครับ เป็นเบาะหนังนะครับคอนโซลกลางเห็นไหมแท่งเกียร์มันจะซิ่งๆดิบๆหน่อยครับ ดู เบาะท้ายสะอาดสะอาดครับไม่มีขาด หลังคาเป็นไงหลังคาสวยนะครับมียันให้ สวยแผงประตู โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์รถคันนี้กันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะ โอเค อันดับแรกเราก็ต้องดูคานก่อนครับเหมือนเดิมไล่ดูไปเลยครับ คานรอยองค์เม็ดอาร์คสิ่งกลมๆต่างๆต้องกลมนะครับติ๊กเกอร์อยู่ไหมตัวเลขคานอยู่หรือเปล่านี่คือเม็ดอาร์คนะครับ เห็นไหมดูเรื่อยไปเลยครับ เห็นไหมที่เสาเส้นตรงตรงๆนะครับ ดู เห็นไหมครับ ดูให้รอบเลยตัวถังต่างๆสติ๊กเกอร์เห็นไหมเพจเห็นไหมครับไม่มีการแกะแบตใหม่ด้วยคันนี้ ดูข้างบนบ้างนะครับเห็นไหมติ๊กเกอร์อยู่ครบครับ ไม่ต้องห่วงรถบางมากคันนี้ เห็นไหมตาโตโยต้าก็อยู่ครับ ส่วนเครื่องยนต์รถคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2.5 Common Rail นะครับ เป็น Common Rail แล้วนะคันนี้ ดูล่างๆเครื่องครับมองไปลึกๆเห็นไหมครับ ไม่มีรอยเยิ้มเลยนะครับ เห็นไหมมีแค่ร่องรอยการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ ดูเห็นไหมไม่มีเยิ้มนะครับตรงฝาสูบ รถสวยนะครับไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดรถคันนี้นะครับ รถคันนี้เป็น Toyota Vigo นะครับเครื่อง 2.5 Common Rail ปี 04 นะครับย้ำอีกทีนะครับคันนี้ถึงจะแต่งภายนอกแต่เครื่องเดิมนะครับบอกเลยผมขายอยู่ที่ 228,000 เท่านั้นขายถูกมากครับใครสนใจโทรมาได้ที่ 0894050202 นะครับเต็นท์เป้รถสวยเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ